แน่นอน นี่คือสคริปต์วิดีโอรีวิวสำหรับ สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi Jeep J ห้า ในรูปแบบพารากราฟเดียวความยาวประมาณ แปดร้อย คำพร้อมเริ่มต้นแบบที่คุณต้องการ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา Channel Name วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรถออฟโรดรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi Jeep J ห้า ที่กลับมาในโฉมใหม่ด้วยดีไซน์ที่ผสมผสานความดุดันแบบคลาสสิกเข้ากับความทันสมัยได้อย่างลงตัว ภายนอกของ Mitsubishi Jeep J ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า มาในรูปแบบทรงกล่องที่แข็งแกร่งตามแบบฉบับรถลุยตัวจริง ด้วยกระจังหน้าทรงตั้งแบบ เจ็ด ช่องที่เป็นเอกลักษณ์พร้อมไฟหน้าเลดทรงกลมแบบคลาสสิกที่มีไฟ ดี อาร์ แอล ล้อมรอบให้ดูทันสมัยขึ้นฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีสันนูนเพื่อเสริมความบึกบึน กันชนหน้าและหลังถูกออกแบบมาให้มีความแข็งแรง พร้อมแผ่นกันกระแทกด้านล่างที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการลุยทางออฟโรด ไม่ว่าจะเป็นโคลนหินหรือทรายล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วที่มาพร้อมยางออลเทอเรนช่วยให้สามารถลุยได้ทุกสภาพถนน บันไดข้างและราวหลังคาถูกติดตั้งมาให้พร้อมใช้งาน เพิ่มความสะดวกในการขึ้นรถและบรรทุกสัมภาระ ขณะที่ด้านท้ายรถก็มีไฟท้ายเลดทรงตั้งที่ออกแบบให้ดูดุดันแข็งแรงและมาพร้อมยางอะไหล่ที่ติดอยู่ด้านหลังแบบรถออฟโรดแท้ๆภายในห้องโดยสารของ Jeep J ห้า โฉมใหม่นี้ผสมผสานระหว่างความทนทานและความทันสมัยได้อย่างลงตัว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแบบ สาม ก้าน จออินโฟเทนเมนต์กลางแบบสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าและหุ้มด้วยหนังแบบกันน้ำเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานแบบลุยๆพื้นห้องโดยสารสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ง่ายสำหรับผู้โดยสารตอนหลังก็มีพื้นที่วางขาที่กว้างขวาง พร้อมช่องแอร์แยกและช่องชาร์จ ยู เอส บี ให้ความสะดวกสบายแม้ต้องเดินทางไกล ระบบเครื่องเสียงของ Rockford Fosgate ก็ให้พลังเสียงกระหึ่มรอบทิศทางเพื่อสร้างบรรยากาศในการขับขี่ได้อย่างยอดเยี่ยม ด้านขุมพลัง Mitsubishi Jeep J ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดสี่ ลิตร ให้พละกำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด พร้อมโหมดแมนนวลขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้ง สอง เอช ซี เอช ซี เอช แอล ซี และ ซี แอล แอล ซี ซึ่งช่วยให้ Jeep J ห้า สามารถลุยผ่านเส้นทางวิบากได้อย่างมั่นใจ ช่วงล่างแบบอิสระทั้ง สี่ ล้อพร้อมระบบกันสะเทือนแบบ Heavy Duty Coil Spring ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงความแข็งแกร่งในการตะลุยถนนขรุขระ ระบบเบรกแบบดิสสี่ล้อพร้อม เอ บี เอส และระบบช่วยเบรกยังถูกติดตั้งมาให้แบบครบถ้วน ในด้านความปลอดภัย Mitsubishi Jeep J ห้า ไม่ยอมน้อยหน้าใครด้วยระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงอย่าง ระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ เอฟ ซี เอ็ม ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน แอล เค เอ ระบบเตือนมุมอับสายตา บี เอส เอ็ม ระบบเตือนรถตัดผ่านขณะถอยหลัง อาร์ ซี ที เอ กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคัน ถุงลมนิรภัยรอบคัน เจ็ด จุด และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ซึ่งช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกสถานการณ์ Unique Selling Point ที่ทำให้ Jeep J ห้า แตกต่างจากคู่แข่งก็คือการผสมผสานรูปลักษณ์แบบ Jeep ดั้งเดิมเข้ากับเทคโนโลยีทันสมัย ความสามารถในการลุยแบบออฟโรดแท้ พร้อมระบบขับเคลื่อน Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ที่หาไม่ได้ในรถระดับเดียวกันอีกทั้งยังมีการออกแบบให้สามารถทำความสะอาดภายในได้ง่าย และทนทานต่อการใช้งานในสภาพแวดล้อมสมบุกสมบัน พร้อมยังรองรับไลฟ์สไตล์ของคนเมืองด้วยความสะดวกสบายและระบบอินโฟเทนเมนต์ที่ครบถ้วน ราคาของ Mitsubishi Jeep J ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อและอาจสูงถึง สองล้านเก้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบจัดเต็ม ถือว่าคุ้มค่าสำหรับผู้ที่มองหารถที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง และเหมาะสำหรับผู้ที่รักการผจญภัยและต้องการรถที่เชื่อถือได้ สรุปแล้ว Mitsubishi Jeep J ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า คือรถที่รวมทุกคุณสมบัติของรถออฟโรดระดับตำนานไว้อย่างครบถ้วน ทั้งความแข็งแกร่งดุดันพร้อมระบบเทคโนโลยีล้ำสมัยและการขับขี่ที่มั่นใจในทุกเส้นทาง เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความทนทาน พร้อมฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ถ้าคุณกำลังมองหารถลุยที่พร้อมลุยไปกับคุณในทุกเส้นทาง อย่าลืมพิจารณา Mitsubishi Jeep J ห้า รุ่นนี้ไว้ในตัวเลือกของคุณแล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Channel Name Thailand เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถใหม่ก่อนใครครับ หากคุณต้องการชื่อวิดีโอ คำอธิบาย